สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
โอ้โหยวันนี้เงินเดือนออกพวกเราไปเที่ยวกันไหม
เฮ้ยดีเลย เราจะได้โชว์สเต็ปของเราให้เต็มที่ ไปไหมพี่เคน
ชะตาชีวิตฉันน่ะ แล้วแต่ฟ้ากำหนด
เออลักษณะพี่เคนอาจจะอยากไปร้องคาราโอเกะแน่ๆเลย
เออดีเลย ฉันจะได้โชว์เสียงอันสุดยอดของฉัน ไปไหมพี่เคน
โอ้ ฉันบอกแล้วไง ชะตาชีวิตฉันน่ะ แล้วแต่ฟ้ากำหนด
พี่เคนไปเชื่อฟ้าดินกำหนดชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
เออ
ชีวิตเราเนี่ยเราต้องกำหนดเอง
ใช่
จริง ๆ ฉันก็ไม่ได้เชื่อหรอกไอ้เรื่องฟ้าดินกำหนดอะไรเนี่ย แต่ว่าพวกแกลืมไปแล้วเหรอ ว่าเมียฉันเนี่ย ชื่อฟ้า แล้วมันก็กำหนดชีวิตฉันทุกอย่างฮัลโหลจ้า ว่าไงฟ้า อุ้ย ได้ทุกอย่าง แล้วแต่ฟ้าจะกำหนด ไปก่อนนะ
แรกรักก็นางฟ้า นานไปนานไปก็เป็นปอบผีฟ้า เออ ว่าแต่ปอบผีฟ้าแกอยากเห็นไหม
อยากเห็นที่เป็นไงอ่ะ
ไปส่องกระจกสิ